เจ้าเป็นไผกันแท้ ถึงได้มาสอดแนมในงานบุญบังไฟ หรือว่าเจ้าเป็นไส้ศึกมาจากเมืองหลาง
ข้าเป็นใครไม่ได้สำคัญ และเจ้าก็ไม่จำเป็นต้องรู้ แต่สิ่งที่เจ้าต้องรู้คือเจ้าไม่ควรมายุ่งเกี่ยวกับเจ้าหญิงไอคำ เพราะเจ้าหญิงไอคำ คือคนรักของข้า และเป็นคนรักของข้ามาตั้งแต่อดีตชาติแล้ว ตอนนี้เจ้าได้เกิดมาแล้ว ยังจะมาแย่งไอคำไปจากข้าอีกอย่างนั้นหรือ
เจ้าใส่คำว่าแยงบ่ได้ดอก ไอ้คำได้มอบคำมั่นสัญญา ว่าเฮาฮักกัน และอีกบ่ดน คอยสิจัดขบวนแห่ขันหมาก มาสู่ขอเจ้าหญิงไอ้คำไปเป็นเมียของคอย
ไม่มีทาง เฮ้ยมันคืออะไรวะ เฮียวะมันคืออะไรวะ ไอ้พวกมนุษย์ อ่อนแออยู่วะ เหี่ยวว่ะ มันตัวอย่างเนี่ย ท่านบังคี เราสู้ไม่ได้ไปก่อนเถอะ
หรือว่า มันเป็นงูผี มันถึงแปลงกายเป็นคนได้ แล้วที่เพิ่นว่า เจ้าชายเป็นม่านหัวใจของเพิ่นน่ะ แล้วก็บ่ยอมให้เจ้าหญิงไอ้ค่ำตกเป็นของเจ้าชายได้ อันนี้เพิ่นหมายความว่าจังไดอะ
เรื่องนั้นช่างมันก่อนเถอะ ฟ้าวกลับไปหาเจ้าหญิงไอ้ค่ำเพิ่นคงสิเสียใจแฮง ที่เฮาเอาชนะเจ้าฟ้าแดดบ่ได้
เจ้าค่ะ